สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 7 วันกันนะคะ ประจำเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช 2566 เรามาถึงผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วค่ะ มาดูนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเดือนตุลาคม จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภก่อนอื่นผู้ที่เกิดวันศุกร์เมื่อผ่านมาเจอคลิปนี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ถามศาสตร์โดมิโนขออภัยค่ะ ถามศาสตร์ลูกเต๋าออราเคิลว่าลูกเต๋าออราเคิลรู้อะไรก็ขอให้บอกออกมา การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดามจะเป็นตัวแทนจับลูกเต๋าออราเคิลแทนคุณ เรามาเริ่มต้นกันที่ การงานค่ะ การงานสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เราเจอขุมทรัพย์กันเลยทีเดียว เป็นช่วงนี้เป็นช่วงตามหาขุมทรัพย์สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะคำว่าตามหาขุมทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องการงาน เหมือนมีการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ ไปให้ถึงเป้าหมาย แต่ต้องใช้ระยะเวลานะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ เป็นการที่ทำแบบแล้วงานที่คุณได้มาเนี่ยเป็นงานที่ง่ายๆ หรืออาจจะเป็นงานที่สะดวกสบายกับผู้อื่น ให้ความสะดวกสบายกับผู้อื่น เป็นการให้บริการนะคะ งานด้านบริการเพื่อ แต่ว่า ตัวคุณเอง อย่าท้อซะก่อน อย่าทิ้งงานซะก่อนนะ มีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าท้อเบื่อจากการอะไรจากการรอคอยนะคะ จากการรอคอยว่ายังไม่ได้เริ่มต้นสักที หรือมันนานเกินไปหรือมันช้าเกินไป จนทำให้รู้สึกจะทิ้งแล้วนะ ยังมีคนต้องการความช่วยเหลือจากคุณอยู่นะคะสำหรับใครที่ทำอาชีพหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวกับด้านการช่วยเหลือผู้อื่น จะประสบความสำเร็จเลยนะ การที่เป็นที่ปรึกษาหรือการที่ทำอาชีพอะไรที่ให้การช่วยเหลือคนเนี่ยบอกได้เลยว่า อย่าทิ้ง อย่าท้อซะก่อน ยังมีความรู้สึกว่ามันหมดกำลังใจกับตัวเราเอง หรืออาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าดูถูกตัวเองนะคะว่าเอ๊ะหรือฉันไม่เก่งพอ เอ๊ะหรือฉันไม่ดีพอ อันเนี้ยตัดข้ามไปเพราะสิ่งที่ซ่อนอยู่น่ะมันจะสามารถอาชีพที่คุณทำอยู่หรืองานที่คุณทำอยู่ ต่อยอดให้คุณเก็บกินไปได้ยันแก่ยันเฒ่านะคะ ดูแลคุณได้ยันแก่ยันเฒ่าเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์มาดูถึงว่าการเงินกันบ้าง การงานอาจจะดูอืดๆเอื่อยๆเรื่อยๆเฉยๆหน่อยนะ ในเดือนตุลาคมนี้ยังไม่หวือหวานัก มาดูถึงเรื่องการเงิน การเงินในที่นี้เขาบอกว่าเอาเงินเก่าเก็บออกมาใช้อะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้นะอาจที่จะมีเรื่องที่จะต้องเสียเงินอยู่ตลอดเวลาอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรเสียเงินอย่างไม่คาดคิดอาจจะมาจากความเจ็บป่วยหรืออาจจะมาจากอุบัติเหตุได้ หรืออาจจะมาเกี่ยวกับเรื่องของการที่เรียกว่าไปช่วยเหลือผู้อื่นแต่เป็นการช่วยเหลือแค่เพียงครั้งคราวเท่านั้นไม่ได้ช่วยเหลือถาวรหรืออาจจะมีเกณฑ์ของการไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นแต่เขาก็ช่วยเหลือเราได้แค่เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เป้าที่มีธนูยิงไปตรงเป้าเนี่ยจริงๆแล้วรายได้คุณมีความคาดหวังเกี่ยวกับรายได้ที่อยากจะให้ตรงตามเป้าหมายของคุณแต่มันอาจจะไม่เป็นไปตามเป้าหมายเท่าไหร่นักเพราะมันเป็นการรายได้ที่ได้มาแบบแค่เพียงเล็กๆน้อยๆในช่วงของเดือนตุลาคมนี้นะคะมันก็เลยส่งผลทำให้ เดี๋ยวนะคะขออภัย เราพูดไปหมดแล้วอ๋อแล้วก็ส่งผลทำให้ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ การเงินของคุณมองเห็นยังมองไม่ค่อยเห็น ยังมองไม่เห็นรูปธรรมของเงินเท่าไหร่เลยเป็นช่วงของการที่ต้องเอาเงินเก่าออกมาใช้คนที่มีเงินเก่า เอาออกมาใช้ก็รอดตัวไปคนที่ไม่มีเงินเก่าเอาออกมาใช้ก็สามารถไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นได้แต่บอกก่อนนะ ได้แค่เพียงนิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเขาไม่สามารถช่วยคุณได้เยอะสิ่งที่จะช่วยคุณได้คือตัวของคุณเองเท่านั้นทีนี้ มาดูถึงเรื่อง การเงินกันความรักกันบ้างความรักสำหรับคนโสด ความรักสำหรับคนโสดในที่นี้นะคะเขาบอกว่าคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักนะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าจะมีคนมาเติมเต็ม ในชีวิตให้กับคุณเป็นคนที่จะมาดูแลคุณและอาจจะพบรักกับชาวต่างชาติด้วยมาอย่างรวดเร็วนะคะบางคนก็จะได้พบรักกับชาวต่างชาติแต่หรือบางคนก็อาจจะพบคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนที่ไกลออกไปนะคะ ดูแลเราเป็นห่วงเป็นใยเราเป็นอย่างดีในช่วงของเดือนตุลาคมนี้จะเจอคนดีนะคะเจอคนดีเจอเพชรแท้นะคะเจอคนดีแล้วก็ เราสามารถควบคุมเขาได้ นะคะเพราะฉะนั้นนะคนโสดมีเกณฑ์ได้สละโสดและพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วล่ะจะเป็นอย่างไร คนที่มีครอบครัวแล้วช่วงนี้เป็นช่วงของการที่เรียกว่า อะไรก็ได้ง่ายๆนะคะแล้วก็คู่ครองคุณให้ความสะดวกสบายกับตัวคุณบางสิ่งบางอย่างอาจที่จะเราอยากได้อะไรต้องรอเวลาสักนิดนึงนะอย่าใจร้อนเกินไปคู่ครองคุณให้คุณแน่นอนแต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาเป็นคนที่รักกันอยู่กินด้วยกันไปยันแก่ยันเฒ่าเลยนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไป เราอย่าไปด้อยค่าตัวเราเองหรืออย่าไปด้อยค่าคู่ครองของคุณนะเพราะเขาดูแลคุณดีรักคุณจริงเขาเปรียบเสมือนขุมทรัพย์สำหรับคุณเวลาคุณเดือดร้อนเขาช่วยคุณได้เพราะเขาสามารถให้ความสะดวกสบายกับคุณได้เลยทีเดียวดังนั้นน่ะบางทีคุณต้องการความช่วยเหลือคุณเขาก็ช่วยเหลือคุณถ้าเขาต้องการความช่วยเหลือคุณก็ต้องช่วยเหลือเขาเหมือนเปรียบเสมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าจะอยู่กินกันได้ไปยันแก่ยันเฒ่าจะอยู่กินกันได้ด้วยความเข้าอกเข้าใจเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์ความรักจัดว่าดีอยู่นะเพียงแต่ว่ามันเหมือนเป็นความรักที่อยู่ด้วยกันมานานไหมมันก็เลยมีความเข้าอกเข้าใจกันเหมือนเป็นพี่น้องมากกว่าเป็นสามีภรรยาแล้วแหละนะมันมากกว่าคำว่าสามีภรรยา อ่ะมาดู สุขภาพ <coughs> สุขภาพช่วงนี้เป็นหวัดบ่อยนะในเดือนตุลาปลายฝนต้นหนาวอ่ะอากาศเปลี่ยนต้องระมัดระวังนะผู้ที่เกิดวันศุกร์มีเกณฑ์ของการเป็นหวัดอยู่บ่อยๆระวังการมีเรื่องเลือดตกยางออกหรือใครที่มีเกณฑ์ผ่าตัดก็จะได้ผ่าตัดนะ ระวังโรคเก่าจะกลับมาใครที่เป็นอะไรโรคเก่าๆที่มันดูเหมือนมันหายไปแล้วมันจะหวนกลับมานะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังว่าคุณอาจจะไปเจอหมอที่ไม่เก่งนะใครที่เจ็บป่วยอยู่อ่ะอันนี้เป็นการดูแบบรวมๆกว้างๆใครที่เจ็บป่วยอยู่เป็นช่วงของการเจอหมอไม่เก่งเหมือนทดลองรักษาเราดูก่อนหรือว่ายังหาสาเหตุไม่เจอนะคะกว่าจะเจอหมอที่ตรงจุดเนี่ยก็ต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงระวังเกี่ยวกับเรื่องสายตาด้วยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ค่อนข้างที่จะใช้สายตามากเลยทีเดียวระวังจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาเกิดขึ้น มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้าง <coughs> โชคลาภสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะเขาบอกว่า มันเวลาที่ จะเสี่ยงโชคมันตุ้มตุ้มต่อมต่อมอ่ะใจอ่ะจริงๆแล้วมันกลัวนะคะกลัวเฮ้ยซื้อไปแล้วจะถูกไหม ดังนั้นน่ะแม่เหล็กที่บอกเนี่ยไอ้เลขที่ซื้อมันไม่ออกไอ้เลขที่ออกมันไม่ได้ซื้อมันจะโดนหลอกซะมากกว่าดังนั้นน่ะบางทีอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับเรา โชคลาภมันไม่ได้มาง่ายๆแต่ว่าบางทีเขาบอกว่าถ้าอยากจะมีโชคลาภเนี่ยเครื่องหมายถูกมันขึ้นถ้าอยากจะมีโชคลาภอย่าคิดเยอะ อย่ารู้สึกว่าตัวไหนหรือลางสังหรณ์มันบอกว่าตัวไหนซื้อไปเลยนะคะมันอาจจะถูกแต่ถ้าไปคำนวณไปเก็งเยอะเนี่ยคุณจะโดนหลอก ดังนั้นอ่ะถ้าจะซื้อก็อาจจะเป็นการซื้อทางออนไลน์เดี๋ยวนี้หวยออนไลน์ไง เราไม่ต้องไปซื้อลอตเตอรี่ที่แผงลอตเตอรี่แล้วหวยออนไลน์ใบละ80 บาทเองนะคะเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์ของการมีโชคลาภอยู่เหมือนกันแต่ไม่มากนักสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เมื่อ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะ ไม่ว่าการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภผ่านไปแล้ว ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นนะคะ แล้วเป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจเช็คดวงกับมาดามไปที่ Facebook ของมาดามเลยค่ะ ทัก inbox ไปนะคะ มาดามณัชคนอ่านดวง ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ 1 ชั่วโมง 2,000 ครึ่งชั่วโมง 1,000 บาท ใครที่จะสะดวกจ่ายราคานี้ก็ทักไปดูดวงกันได้ แต่ใครที่ไม่สะดวกจ่ายราคานี้ เช็คดวงฟรีในคลิปได้เลยนะคะ มาดามมีลงให้คุณได้รับชมรับฟังกันอยู่ตลอดเลยนะคะ ก็ฟรีไม่ต้องเสียเงิน แต่ถ้าใครอยากจะดูแบบละเอียด อยากจะรู้ว่าดวงตอนนี้เป็นยังไงเช็คเอาเป็นดวงของฉันจริงๆเลยก็ ไปที่ Facebook เลยค่ะ จบคำพยากรณ์แล้วนะคะ พบกับมาดามใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ